สุพรรณบุรี ตำนานพระผงสุพรรณ หนึ่งในเบญจภาคี มรดกพุทธศิลป์คู่แผ่นดิน สุพรรณบุรี ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์อันรุ่งเรือง และอารยธรรมโบราณ ตั้งอยู่ภาคกลางของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางทิศตะวันตกประมาณ 100 กิโลเมตร เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะเมืองหน้าด่าน และศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของอาณาจักรอยุธยาในอดีต ชื่อ สุพรรณภูมิ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของจังหวัด มีความหมายว่า แผ่นดินทอง สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์และความรุ่งเรืองในอดีต ลักษณะภูมิประเทศของสุพรรณบุรีส่วนใหญ่ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำท่าจีน หรือแม่น้ำสุพรรณบุรีไหลผ่านหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนทำให้เป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศ นอกจากที่ราบลุ่มแล้ว ยังมีเนินเขาเตี้ยๆ และพื้นที่ป่าบางส่วนทางทิศตะวันตก ประวัติศาสตร์ของสุพรรณบุรีนั้น ยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวสำคัญ ย้อนไปได้ถึงสมัยทวารวดี มีโบราณสถานและแหล่งโบราณคดีมากมาย ที่ยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต เช่น เมืองโบราณอู่ทอง ซึ่งเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดี ในสมัยอยุธยา สุพรรณบุรีมีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะเมืองยุทธศาสตร์ เป็นสมรภูมิรบที่สำคัญหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยุทธหัตถีที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำกับพระมหาอุปราชา ณ ดอนเจดีย์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งของชาติไทย ความผูกพันกับพุทธศาสนาฝังรากลึกในวิถีชีวิตของชาวสุพรรณบุรี มีวัดวาอารามเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยังเป็นแหล่งกำเนิดของพระเครื่องและวัตถุมงคลอันลือชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระผงสุพรรณซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี สุดยอดพระเครื่องของเมืองไทย สะท้อนถึงพุทธศิลป์อันงดงาม พลังพุทธคุณอันสูงส่ง และประวัติศาสตร์อันยาวนานของจังหวัดสุพรรณบุรี ในปัจจุบัน สุพรรณบุรียังคงเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญ ทั้งในด้านเกษตรกรรม การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม และยังคงเป็นแหล่งรวมศรัทธาและความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
คุณเคยได้ยินคำว่าสุดยอดพระเครื่องไหมครับ พระเครื่องที่หายากที่สุด ขลังที่สุด และเป็นที่ปรารถนาของนักสะสมทั่วประเทศ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาสู่ดินแดนแห่งตำนาน สุพรรณบุรี เพื่อสัมผัสกับหนึ่งในจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเมืองไทย พระผงสุพรรณ หนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี นี่ไม่ใช่แค่พระเครื่องธรรมดา แต่คือมรดกพุทธศิลป์อายุหลายร้อยปี ที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณเหนือคำบรรยาย และมีอิทธิฤทธิ์สูงอย่างแท้จริง 2. พระผงสุพรรณ จักรพรรดิแห่งพระเครื่องเบญจภาคี พระผงสุพรรณไม่ได้เป็นเพียงแค่พระเครื่อง แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา พุทธศิลป์ และประวัติศาสตร์อันยาวนานของจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี ซึ่งประกอบด้วยพระเครื่องที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นที่สุดในด้านพุทธคุณ ความหายาก และพุทธศิลปะอันงดงาม ที่มาและการค้นพบ พระผงสุพรรณถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2450 บางข้อมูล 2453 โดยพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาสุดาวรนิส หรือพระองค์เจ้ากัลยาณี ขณะที่กำลังทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือวัดใหญ่ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยพบอยู่ภายในองค์พระปรางประธานของวัด ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระผงสุพรรณเป็นพระที่สร้างขึ้นในสมัยอู่ทอง หรือในสมัยเดียวกับการสร้างพระปรางนี้ โดยพระมหาเถรปิยทัสสี และคณะพระภิกษุสงฆ์ร่วมกับฆราวาสผู้มีศรัทธา ตามที่ปรากฏในใบลานเงินจารึกในกรุ พุทธศิลปะและเอกลักษณ์ พุทธลักษณะ องค์พระประทับนั่งปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมาร เหนืออาสนะบัวสองชั้น แสดงถึงชัยชนะเหนือหมู่มาร ใบหน้าขององค์พระมีลักษณะคล้ายผลมะตูมหรือเม็ดขนุน และมีปีกกว้างขึ้นไปจรดซุ้ม ด้านหลังขององค์พระเป็นรอยนิ้วมือของพระเกจิผู้สร้าง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของพระผงสุพรรณ เนื้อพระส่วนใหญ่เป็นพระเนื้อดินเผาที่มีส่วนผสมของว่านยาและเกสรดอกไม้จำนวนมาก ทำให้เนื้อพระมีความละเอียด นุ่มนวล และมีสีสันหลากหลาย เช่น สีแดง เรียก สีแดงหน้าทอง หรือหน้าแก่ สีเหลือง สีดำ สีเขียว หายากที่สุด พุทธศิลป์เป็นศิลปะอู่ทองผสมผสานกับศิลปะสุโขทัย มีความงดงามและคลาสสิก แสดงถึงยุคสมัยที่รุ่งเรืองทางพุทธศิลป์ พุทธคุณเด่น พระผงสุพรรณได้รับการกล่าวขานถึงพุทธคุณอันเป็นเลิศในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมตตามหานิยม เด่นเป็นพิเศษในด้านเมตตา ทำให้ผู้บูชาเป็นที่รักใคร่เอ็นดูจากผู้คนรอบข้าง ผู้ใหญ่ให้อุปถัมภ์ การติดต่อเจรจาราบรื่น และส่งเสริมเสน่ห์ โชคลาภ ดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง ความเจริญรุ่งเรือง การค้าขายให้ราบรื่น แคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองผู้บูชาให้พ้นจากภยันตราย อุบัติเหตุและสิ่งไม่ดีทั้งปวง คงกระพันชาตรี ป้องกันศาสตราวุธ มีด ปืน ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เสริมอำนาจบารมี เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นผู้นำ หรือต้องการเสริมความน่าเกรงขาม
ความหายากและมูลค่า จักรพรรดิแห่งการสะสม ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน พุทธคุณที่โดดเด่น และพุทธศิลป์อันงดงามทำให้พระผงสุพรรณเป็นพระเครื่องที่หายากมาก เนื่องจากจำนวนการสร้างที่จำกัด และอายุหลายร้อยปี ที่ทำให้พระส่วนใหญ่ถูกทำลายไปตามกาลเวลาทำให้พระผงสุพรรณของแท้ และอยู่ในสภาพสมบูรณ์ มีจำนวนน้อยมากในปัจจุบัน มีมูลค่าสูง ด้วยความหายากและพุทธคุณที่ประจักษ์ทำให้พระผงสุพรรณมีราคาเช่าบูชาที่สูงมาก โดยเฉพาะองค์ที่สวยสมบูรณ์ และผ่านการรับรองจากสมาคม ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ราคาอาจสูงถึงหลักล้านบาท หรือหลายสิบล้านบาททำให้เป็นที่ปรารถนาของนักสะสมพระเครื่องทั่วโลก พระผงสุพรรณจึงไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่เป็นมรดกอันล้ำค่าที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา และพุทธศิลป์ของอาณาจักรสุวรรณภูมิในอดีต วิธีบูชาและข้อควรปฏิบัติ สัมผัสพลังแห่งตำนานอย่างถูกต้อง การบูชาพระผงสุพรรณซึ่งเป็นพระเครื่องในชุดเบญจภาคี ถือเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต และควรปฏิบัติตนด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เพื่อให้ได้รับพุทธคุณอันสูงส่งอย่างเต็มที่ การอาราธนาหรือสวมใส่ นิยมนำมาแขวนบูชาที่คอ โดยใส่กรอบทองหรือกรอบที่แข็งแรง เพื่อป้องกันความเสียหาย เนื่องจากเป็นพระเนื้อดินที่ค่อนข้างเปราะบาง ควรมีการอาราธนาพระก่อนสวมใส่ทุกครั้ง โดยตั้งจิตระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และคุณของพระมหาเถระปิยทัสสี และพระเกจิอาจารย์ผู้สร้าง การดูแลรักษา เนื่องจากเป็นพระเนื้อดิน และมีอายุหลายร้อยปี ควรระมัดระวังในการเก็บรักษาและสัมผัสอย่างยิ่ง ไม่ควรให้พระโดนน้ำหรือความชื้นมากเกินไป เพราะอาจทำให้เนื้อพระยุ่ยหรือเสียหายได้ ควรเก็บไว้ในที่ปลอดภัย สะอาด และมีอุณหภูมิที่เหมาะสม
ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้บูชา รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด การประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้พุทธคุณของพระเครื่องส่งผลอย่างเต็มที่ ทำบุญ อุทิศส่วนกุศล หมั่นทำบุญตักบาตร สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของพระเครื่องเดิม ถ้าทราบ และครูบาอาจารย์ผู้สร้าง มีสติและปัญญา แม้พระเครื่องจะมีพุทธคุณสูงส่ง แต่ก็ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติและใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆ ห้ามนำไปใช้ในทางมิชอบ ห้ามนำพระเครื่องไปใช้ในการทำความชั่ว การพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้พุทธคุณเสื่อมถอย และอาจเกิดผลร้ายแก่ผู้บูชา การบูชาพระผงสุพรรณจึงไม่ใช่แค่มีของขลัง แต่คือได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์พุทธศาสนา และการได้เป็นผู้พิทักษ์มรดกทางพุทธศิลป์อันล้ำค่าของชาติ สุพรรณบุรี ไม่ใช่แค่เมืองอู่ข้าวอู่น้ำ แต่ยังเป็นดินแดนแห่งตำนานทองคำที่ได้ให้กำเนิดพระผงสุพรรณ หนึ่งในจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเบญจภาคี พระเครื่องที่หายากที่สุด ขลังที่สุด และเป็นที่สุดของความปรารถนา นี่คือมรดกพุทธศิลป์คู่แผ่นดิน ที่รอให้คุณมาสัมผัสบารมีด้วยตัวคุณเอง สุพรรณบุรีเป็นจังหวัดที่เป็นไปด้วยเรื่องราว ความเชื่อและความศรัทธาอันยาวนาน พระผงสุพรรณเป็นเพียงหนึ่งในหลักฐานที่ยืนยันถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในอดีต และยังเป็นศูนย์กลางจิตใจของพุทธศาสนิกชนมาจนถึงปัจจุบัน การได้สัมผัสหรือแม้แต่ได้เห็นพระผงสุพรรณของแท้ จึงเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากและทรงคุณค่าอย่างยิ่ง สะท้อนถึงพลังแห่งศรัทธาที่ไม่เคยจางหายไปจากใจคนไทย